ระเบิดอารมณ์ นกอุษณีย์ เมินหนิงปณิตา หลังเจอยิงคำถาม หิวแสงเกาะกระแส เปิดอกเคลียร์ประเด็นร้อนไปเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม หกสี่ ที่ผ่านมา กับสาวนกอุษณีย์ที่มาพูดถึงประเด็นเรื่องสาวจั๊กจั่นในรายการคุยแซ่บโชว์ ซึ่งผู้ที่ทำหน้าที่พิธีกรในรายการได้แก่ แอนสิเรียม หนิงปณิตา และพีเคปิยวัฒน์ ซึ่งในรายการหนิงที่ทำหน้าที่พิธีกรนั้นได้ยิงคำถามจนสุดท้ายนกเกิดร้องไห้ขึ้นมาซึ่งจนจบรายการสาวนกก็ไม่ได้ตอบคำถามของหนิงอีก โดยคำถามทิ่มหัวใจที่ทำให้สาวนกถึงกับดึงสีหน้าตึงใส่หนิงปณิตา ก็หนีไม่พ้นคำถามที่หนิงถามว่า มีข่าวว่าเราบอกจั๊กจั่นว่าไม่สะดวกไปงานแต่ง ทำไมพูดแบบนั้น ซึ่งกับคำถามนี้นกถึงกับถามกลับหนิงว่า แล้วทำไมพี่มั่นใจว่านกพูดออกมา ในเมื่อพี่ฟังจากคนอื่น ขณะที่หนิงเอ่ยตอบว่า ถามตามข่าวอยากให้นกเคลียร์ตรงนี้ทำให้ผู้ชมหลายรายนำไปวิพากษ์วิจารณ์ วิธีการตอบคำถามและการแสดงออกสีหน้าท่าทาง ที่แสดงออกในรายการของนกอุษณีย์เป็นจำนวนมาก อาทิเช่น ไปออกคุยแซ่บโชว์ โดนหนิงปณิตา ยิงคำถามแรงๆใส่ไม่ยั้ง ทำเอาชีน้ำตาแตก ไม่หันไปทางหนิง ไม่สนใจอีกเกือบทั้งรายการ นกไร้มารยาทกับหนิงมาก แถมยังถามกลับอีกนะว่า หนิงมั่นใจได้ไงว่านกพูดประโยคที่ว่าไม่สะดวกไปงานแต่ง ก็เขาบอกว่าถามตามข่าวไง พูดหรือเปล่าก็ตอบมา แต่คำตอบคือ นกฟังคลับเฮาส์ตลอดนะ มีอัดเสียงไว้ ไม่รู้อนาคตจะได้ใช้หรือเปล่า สงสารเจ๊หนิง คือไม่ค่อยปลื้มหนิงหลายๆเทปนะ แต่เทปนี้นกอุษณีย์ไม่ให้เกียรติหนิงเลยอะคือหนิงเป็นมืออาชีพมาก แล้วการเป็นพิธีกรก็ถามแทนคนดู ก็ถูกแล้ว ไม่งั้นจะมาออกรายการทำไม เหวี่ยงใส่แบบชัดมาก ไม่ได้อยู่ในกระแสหลักขนาดนั้นนะคะ อย่าลืมซุปตาเขายังไม่หาทำ เรื่องนี้ก็ทำตัวเอง เขาเปิดพื้นที่สื่อให้แท้ๆ แทนที่จะออกมาขอโทษ ขออะไรก็ให้กระแสมันเบา มาฆ่าตัวตายเฉย เฮ้อ เห็นใจจุง นกอยู่ข้างพี่ตานะคะ ฉันว่าพี่หนิงพูดในรายการคือจริงนะ ชอบที่พี่หนิงบอกว่าทำไมเราต้องมาสัมคนอื่น แล้วเขานั่งร้องไห้ แล้วคนต้นเรื่องอยู่ไหน วันนี้ให้มงพี่หนิงค่ะ มงจริง ไม่มงทิพย์ พี่หนิงคือใจเย็นมาก ทำไมนกดูโกรธหนิง นอกจากนี้หลายคนสงสัยว่าทำไมนกถึงขอโทษแต่จั๊กจั่นแต่ไม่ขอโทษเควัฒนาแฟนหนุ่มของจั๊กจั่นอีกทั้งบอกว่าไร้มารยาทอาทิตอนโพสต์เหมือนเกรียนคีย์บอร์ดขาดการกลั่นกรองความจริงไม่ไว้หน้าครอบครัวเพื่อนพอมาออกรายการแล้วไม่แปลกใจเลยเป็นคนไร้มารยาทมากเชิดห้าเชิดสิบงงกับคำพูดที่ว่าโฟกัสแค่อยากจะขอโทษจั๊กจั่นไม่อยากพาดพิงถึงคนอื่นทั้งๆที่พี่หนิงบอกว่ามันกระทบครอบครัวเคอยากขอโทษไหมแต่นกก็บอกว่าไม่ขอโทษเพราะไม่อยากพาดพิงแต่ตอนทำเรื่องมันพาดพิงฝ่ายชายเขาเหมือนกันไม่ใช่หรอทำไมขอโทษแค่จั๊กจั่นอะย้อนแย้งไปหมด อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ